บ่ต้าก็
ก็ป้าไว้ก่อนได้ทางหนึ่งก็ใครเนี่ยแล้ว
แม่นๆอันนี้เฮาพาสิไปเด้ สุดกำลังอ่าสิตอกให้แล้วให้เอื้อยเพิ่นประกอบก่อนเพราะว่ามื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็พาอ่าสิพาลูกไปอ่าแม่นพาลูกไปหาหมดหาหมอแน่พี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าโดยเนาะอ่าทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อเนาะกลับมาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวต้าในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าเองเนาะก็พา พ่อแม่พี่น้องเนาะมาที่บ้านอ่าดงนาคำพี่น้องเอ้ยกลับมาหาครอบครัวของอ่าเอื้อยหลาเพิ่นคือเก่าหั้นแหละมื้อนี้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือได้ยินว่า ทางเอื้อยหลาเพิ่นก็โอ้ว่ามีข่าวดีแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยความฝันของเอื้อยหลาเพิ่นนี่อ่าสิเป็นจริงแล้วว่าซั่น คือว่าอ่าทางเอื้อยหลาเพิ่นสิได้ดินใหม่แล้วว่าซั่นเนาะโอ้คือว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอ่าเนาะ อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยเนาะซื้อดินซื้อดอนให้กับอ่าเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะก็ว่าว่าก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่น อ่ากลับมานำกันกับอ่าบ่าวยาวเพิ่นบัดนี้เนาะเพิ่นก็ยังเข้าไปอ่าหาเอื้อยหล่าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยไปเนาะพ่อตาเองก็สิเข้าไปอ่าทักทายสบายดีเข้าไปแสดงความ อ่ายินดีอ่านำเอื้อยหล่าเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะอ่าได้ที่ดินอ่าที่ดินที่ดอนเนาะดินดอนตอนหญ้าแท้จริงบ่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะก็เบิ่งในคลิปอ้ายเพิ่น ก็ถือว่าโอ้เอื้อยเพิ่นก็เนาะดีมุกดีใจตื้นตันให้ห้องอ่าท้องแตกพู้นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าเอาเนาะอ่าสบายดีล่ะอ่าเฮ็ดหยังอันนั้น โอ้เจ้าเจ้าเนาะ โดย เนาะ <laughs> อ่าตกเป็นหยังอันนี้แปลงรถอยู่บ่นี่ โดยอ่าสบายดีเด้อสบายดีบ่เหงา
เอ้า แปลงรถเดี๋ยวนี้
<laughs> โดยยังได้มาแปลงรถช่วยเอื้อยเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
เอายังมาให้นะ
โอ้ยบ่ได้เอาหยังแหละเนาะ
เอายันมามีเนี่ยให้มาแปลงอะนะ
อืมบ่ได้มีแล้วมีแต่เหือแห้งแล้วสิมาช่วยซะบัดนี้
แปลงรถเป็นอยู่บ่เจ้านะ
เล็กๆน้อยๆนี่แล้ว
โอ้แปลงรถแปลงรถเป็นกันนี่เด้อแปลงให้เอ้ยแล้วนี่
สิ อืมมันยังมัน
ข่อยน่ะแปลงบ่ปานใดข่อยน่ะมั่งเป็นอยู่
อ่าเก่งแต่มากบ่
จริงแต่มั่ง
อืมมันเป็นจังได๋ซะรถนี่มัน มันยังมันเพซะเอ้ยนี่เบิ่งเนาะอ่าขออนุญาตหนีบไมค์อ่าให้เอ้ยเพิ่นก่อนอืม มันติดขัดน้ำบอลใดนี่
ก่อนย่างมัน เด้ก่อนนี่
โอ
มันมัน้แพ้รถถ้าว่ารถมัน แบบ
ลูกยาง
แม่แหละติล้อมันสิเบี้ยวหั้นนะ
โอ
เบี้ยว
มันให้มัน้สิหนักอยู่ข้างเดียวเลยมันสิให้ล้อหักไว
จ้าจ้า เดี๋ยวจังไดบันชื่อมาทาย
แม่นแหละ
อื มโอ้เปลี่ยนใหม่เนาะ
<coughs> เป็นไอ
เอา คุยกับเอ้ยไปก่อนเด้อสิบ่ตาเด้อ
โดยโดยโดย
โดยเขามาขอบใจอะไร
บ่าวญา บ่าวญาเพิ่นก็เข้ามาก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ซาเล้งคู่ใจนั่น
แม่นแม่นื
อ ม อ่าได้จักปีแล้วเอ้ยซาเล้งคันนี้
มาอยู่นำกับปีป้าย
ปีปลายแล้วเนาะ
โดยแต่เขาว่า
จ้า
อยู่นำเขาก็หลายปีเติบแหละ
โอ้จะซื้อมาราคาเท่าใดฉันนี่
ล้านปลาย
อืมทั้งทั้งรถทั้งหยังเลยล่ะบ่
แม่นแม่นมาเป็นชุดเลย
จ้าบ่มีลาย
คือขี่ไปตั้งน้ำมื้อเช้าเลยอันนี้มันหักอะนะ
โอ
เด้
้
เด้
เนาะ
นี่
โอ้นั่นมันหัก
มันหัก
มันหนักโพด
แม่นแม่น
บรรทุกหนักโพดเนาะ
อันเด้ นี่
หักจีกเลยต้องได้ไปให้เขาออกเขาจอดใหม่ได้นี่
โดย
อืม โอ้ย
ต้องไปจอด
ว้ายเนาะซ่อมเอา อยากได้อยู่บ่เสือเอ้ยรถใหม่นี่
ก็อยากได้แน่แหละ
อยากได้แน่อ
โดยื
มเนาะ
ก็อยากได้อะไรคันแบบ
<laughs> ว่าจะมีก็เฮงอยากได้แล้วเนาะเอ้ยเนาะอ่าตัวนี้แล้วเป็นอ่าก็ขอโทษขออภัยนำเป็นแข้งเป็นขาเนาะอ่ายานพาหนะตัวที่ว่าไปไว้แน่
โดย โดย
โอ้ยอ่ะสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ โอ้ยสบายดีเนาะ เฮ้อ ป๊อดโตน้องลาผู้นี้มื้อนั้นมาหูดังแดงอยู่มื้อนี้บัดโอ้ยไม่งอดตอดแล้วบัดนี้
มื้อนี้
เป็นไงบ่สำบายบ่
แหมคือไว้นี่
มันยังหูดังคือว่าแดงแฮงแท้เลือดดังออกบ่
บ่มันเป็นวัดแล้วมันเสร็จรู้
โอ้เพิ่นเช็ดเนาะเพิ่นเช็ดเพิ่นสีดู เจ้าเจ้า
มานะ
เออน้อยจะเฝ้าเช็ดมันหลายเด้อล่ะเด้อเช้าอย่าไว้อย่าเฝ้ากินขนม โอ้ ไปดอกเอ้ยก็แปลงรถเองเป็นอันนี้ ไปเฮียนมาแต่ใช้อันนี้หรือว่าช่างจำเป็นบ่นี่
แบบทางจำเป็นนะนะ
โอ้แก้แก้ไข
โดย
ตัวเองไปก่อน
โดย
อืม อ่ะ อ่ะอีกอีกบ่โดนเนาะเก็บเงินได้จังคอยซื้อคันใหม่
โดยโดย
อ่าว่ะ โอ้ยโอ้ ถือว่าอ่าช่วยช่วยเหลืออ่า ตัวเองอ่า ได้ทำนี่มันก็เก่งแล้วถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะ
<laughs>
แบบเป็นรถรถทอกรถไทยได้เจ้าก็ขับเป็นบ่เอ้ย
บ่ได้
อืมรถไทยนี่ครับบ่ได้เนาะ
โดย
แต่ว่ามีนี่ก็จังว่าแล้วเนาะมีตู้เนาะ
ไม่คันคันมีก็ ว่าไปอีกแบบหนึ่งแล้วคันมี
อื ม จ้าจ้าโอ้นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นทั้ง เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เนาะเป็น
<laughs> โดย
หัวหน้าครอบครัวเลย เหมือน
สิแป้งซอยบ่
จังว่านี่แหละตัวใดพ่อจับบายบายได้ก็จีช่อยอยู่แต่ย่านแต่มันสิมั่งตืมมันติ
<laughs> มั่งตื่มก็บ่เป็นหยัง
<laughs> สิมั่งตืมมันแล้วเนาะ
มันกระแจมันบ่ครบเลยมันมันยาก
ตัวนั้นก็เจยังค่ะ
กระแจสิบหก
สิบหกนั่นมีแต่สิบเจ็ดแล้วก็สิบสี่
กับสิบห้าแม่นแหละ มันขาดแต่สิบหก
อื ม กระเจบ่ครบพี่น้องเลย
อันมันอันอันนี้มันเข้าบ่ได้มันคาตัวนี้
ยาวโพดเนาะเบิ่งดู
โดย
โอ้บอกมันยาวโพดอืมแม่นแม่น
จังแล้วเอานี่ออก แกะตัวนี้ออกก่อนจังว่าสิเข้าได้
หยุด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 มันเบิดเบิดคักแน่แล้วบ่
โดย
อืมคักแน่เลย
มันมาขังมันมันบัดนี้มันมาผิดมันอันนี้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้มันหลายอันเลย
บ่ออกมาแล้วทางนั้น
สิบหกนี่อยู่ไสเนาะบ่มีแม่บ่เอื้อยเนาะเบิดคักแล้วหาคักแล้วนี่สิบห้านี่บัดน้อยโพดนะ
อ่า
ได้ได้
ได้ตัวนี้แต่ว่า
อืม
จากสิหันไปทางไหนบัดนี้
มันขึ้นบ่
เด้อเด้อ
ได้บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งออกมาเบิ่งดู
พี่จะสร้างก็ดิ
มีแต่สร้างจำเป็นทั้งนั้นตกลงกันหันขึ้นหันลง
หันลง
หันลง
แน่ใจเลยบ่วะ <laughs> ได้บ่
สร้าง คือว่าเงือบๆลงอยู่
บ่ได้อินบ่
หรือว่าปากกระเจบ่จะปึ๊บไปก็ได้คือว่างุยงุยไปน้ำอยู่คือนี่ดูปากกระเจมุนไปชื่อบ่ใช่
ฮะ
ไม่ลาบ่มีบ่
อยากไปเบิ่งเลย
อืม
ไปเบิ่งดู
คือว่าหมุนอยู่
หมุนอยู่บ่
อ่ะ
แม่นบ่
โอ้ยปากกระเจจีกโอ้
<laughs>
ว่าแต่มันได้เนาะพี่น้องปากกระเจจีกไปชื่อโอ้เด้เอื้อยเอื้อยลองอ่าอ่าสวมตัวนั้นเข้าเบิ่งด้วยดูก่อนเด้อ
ได้อยู่บ่ เดี๋ยว
โอ้ยมันคาเล็กนี่คือเก่ามันบ่เกี่ยวกับตัวนี้
ฮะ
อืม
เออได้อยู่บ่
บ่สี่กับบ่ลมน้ำรถบ่ต้ากับบ่มีพี่น้องเอ้ยอืม
เดี๋ยวหาสิบหก
จับตัวใดเข้ากับสมอย
สิบหกสิบหกเอาผลแปลงนำกันกับเรา
อ้ายเนาะเฮ็ดจังไดสวัสดีกระเจบ่ครบทั้งเอื้อยเพิ่นยังไปยืมกระเจอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าห้อยเฮ็ดจังไดอันเจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่อีนาง
บ่
เฮ็ดบ่เป็นอืมเออเนาะมีอันผู้ใหญ่ เอฟ ซี เพิ่นฝากถามมาเจ้าใส่เสื้อเบอร์หยังเพิ่นว่า
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้กันเนาะมีแต่ว่าจับเบิ่งตัวใดมันใหญ่กะว่าพอดีแล้วซื้อเลย
มีมาพอกระแจ
แม่น
โอ
เถิง
้ได้ได้ไปเลาะแล้วบ่บุญนะ
กระแจสิบหก
ไปแล้ว
เออได้หยังมา
อั่น ส่วนหลายก็สิเป็นแนวกิน
แนวกินเนาะ <laughs> บ่แม่นเป็นคนห่วงอันแนวกินบ่เจ้านี่ฮะ
โดย
<laughs> เนาะอ่าเนาะก็บ่ฮู้เนาะมีแต่ว่าเอาที่ว่าใหญ่ที่สุดเนาะเสื้อเนาะอืมเพราะว่า
โอ้ได้แล้วได้แล้วออกได้แล้ว
ฮะเป็นจังไดบัดนี้บัดสิออกออกบัดเดียวโอ้
เฮ้สำเร็จแล้ว
ย พากันอ่ากลุ่มอึกทึกนึกน้องบัดสิออกออกง่ายๆนี่
<laughs>
ปี๊บ อืม สับออกบัดนี้ เอาเนาะ สิให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดอ่า ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่มีผู้ช่วยเพิ่นเพิ่นก็ อ่า สิเฮ็ดจังไดหั้นนะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดได้อยู่แล้วเนาะเอื้อยเนาะ
ก็พอเฮ็ดได้อยู่
อืม แต่ก่อนนี่แบบว่า อ่าเคยมีพื้นฐานบ่เคยมีพื้นฐานแปลงรถมาก่อนบ่นี่ฮะ หรือว่า
บ่บ่บ่เคยได้
อ๋อบ่เคย
แบบว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมักมักแป้งมักมักแป้งเองหั้นนะรถน่ะเรียน้แป้งไปเรื่อยๆหั้นนะ
โอ โอ้ พูดนะ พูดนะ
อย่า
เอาตัวไม้ฮะเอื้อยเคาะ
พอเอาคอนตี้ลงมาหน่อยลูก
โอ้เพิ่นมีคนตีพร้อม
โดย อยู่ในเฮือนนั่นแหละอยู่ในทางในหั่นนี่ลูก
มันอ่ามันมันติดขี้สนิมเนาะเอื้อยเนาะอืม
มันลูกยางมันหมดแล้ววันนี้ค่ะ
แม่นเลย
เพราะว่ามันมาจากเขาเห็นบ่
โอ้มันเลยอันขึ้นอันสนิมแล้วนะ
โดย
เนาะเออแล้วก็เป็นจังไดเรื่องที่ดุมที่ดินนี่แม่นอหลีบ่เอื้อยได้อหลีบ่นี่
ก็เห็นเพิ่นบอกข่าวดีแบบนี้
โอ้
ก็ดีใจแหละ
สิได้อยู่บ่อนใดบัดนี้
คือว่าแถวหนองทงคือว่า
ป่าโตเนาะ
ก็คันได้ก็สาธุนำหลาย
ได้บ่อนน่ะ <laughs> ก็ไปเบิ่งแล้วบ่หรือว่าได้ยินเพิ่นมาเว้าซื่อๆบ่
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกยังบ่ทันไปเบิ่ง้มีแต่มื้อใดไปเบิ่งแล้วเพิ่นสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่ง
โอ โอ้ เนาะ มือนั่นน่ะแต่ละคุ้มราคาเด้จ้ะ
ก็ยังบ่ทันรู้คือกัน
ยังบ่ทันรู้เนาะแต่มีมีแต่ว่าเพิ่นมาแจ้ง
โดย
ว่าสิซื้อดินให้
โดย
อืมเบิ่งเบิ่ง
สิออกอยู่บ่บัดนี้
เบิ่งสิอ่าตอกนะ ให้เอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยปิดมาทางนี้เนาะมาเดี๋ยวสิลองอ่า เคาะเบิ่งให้นี่
โดย
ก็จักอ่าสิได้หรือบ่ได้แล้วบ่ต้าก็หรือว่าแฮงสิเฮ็ดให้ช้ากว่าเก่าก็บ่จักแหละอ่ามาเบิ่งดูอ่าเหล็กสกัดมันน่ะ อืม ครึ่งเด้อ อ่าเจ้าเป็นคนครึ่ง
โดย
นี่ อ๋อเนียนเลยเนาะ
โดย
ถูก อือฮะ อ่า
แน่นแน่น
อืมแต่แต่แต่เก้าก็เคาะออกโลดบ่เอื้อย
บ่ขอยากอันนี้มันแน่น
โอ้
มันเป็นธรรมดามันมันแน่นเอาตัวนี้ก็ได้อะ
มา
นี่ลอง
ลองเบิ่งเด้อเนาะ อืม อืม
อ่าโอเค
แน่บัดนี้ นี่เนาะ
เอา ได้แล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง เอาตัวไม้ใช่เลยบัดนี้
โดยเอาตัวนี้ใส่เลย
อันนี้แพงบ่เอ่ยอันหนึ่ง
สามพัน
สามพันถือว่าถือว่าถึกแล้วบ่นี่
โดย โดย
มันถึกเลยสิ ปอกลงเลยได้นี่ อืม อืม
โอเค
เรียบร้อย
ยังข้างหนึ่ง
ข้างๆนี่บ่ ต้องต้องใส่แฮงจักหน่อย
ได้แล้วบ่ครึ่งก็ได้เนาะตัวนี้
นี่ อืม อืม
คือ
ป๊อโธ่
คือยากแท้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้คือยากแท้ อือ เนี่ยปิ้งปิ้งตัวนี้พี่น้องเอ้ย อือ อือ
บ่ครึ่งก็ได้ดีบ่
บ่ขึ้นก็ได้ ป๊าโธ่เนาะ อือ
ได้บ่
เช็ดบาดนี้
ระวังตอกมือตัวเอง
คลิปนี้มาแปลงรถพี่น้อง
โดยมาแป้งโหลดซอย ผ้าเน่นนี่เนาะ
แน่นตัวนี้ อืม อย่ามัน ดูว่ามีน้ำมันอยู่บ่ อืม อืม
โอ้ คือสิแน่นคักแท้
อ่าดู จนปืนเบิดพี่น้องเลยเนาะโยนฮึบฮึบใช่
ก็ยังคือเก่าดิ
บ่ยอมเอาอีก โอ้โหตอกมือบาดนี่
<laughs> โอ้เอาดีๆเลย
โอ้พี่น้องเป็นสันเนาะไอ้นี่ได้แบบมันเปลี่ยนจากว่าแบบครึ่งแล้วนะ
<laughs> ดีๆได้ดีๆ ป้าเจ้าคือแน่นแหละ
ป้าตัวนั้นแบบใช้แห้งหน่อยเดียวนึง
เดี๋ยว
อืม
บ่เพิ่งเอาออกกันก็ได้ค่ะ
เพิ่งออกเนาะ
โดนเอา
เอาตัวไหนจะออกก่อน
เอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนั้นออกก่อนตัวนั้นก็ยังมีค่าอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
มันเล็กมันคาเลย
โอ้โธ่
แม่นบ่
โอ้
เล็กคามันจะเข้าบ่ได้นะ
เนาะ แบบของแบบของมาแต่กับมันพูดแล้วว่าเอื่อย
เล็ก เล็กอันเก่ามันน่ะเด้ โดย
โอ้มันเลยแน่นแน่พี่น้องเอ้ย อืม
เพราะว่าที่น้องมาที่ช่วงถือแบบแป้งรถนะ
โอ้
อยากแป้งฟ้าแป้งพาลูกไปหาหมอน่ะ เด้เห็นบ่เด้
เอ้าเป็นยังไงคือว่าจะไปหาหมอ
เอาเพิ่นบ่สบายเด้
โอ้
เด้
โอ้สิเร่งแปลงรถนี่สิพาน้องคุณไปหาหมอบ่
โดย แล้วก็พาไปจอดนำ
ป๋อ ไปสินั่นเข้าไปอยู่ที่ใช้อื่นโรงหมอ
ในเมืองนั่นแหละ
โรงหมอแขงพวก สวรรค์ไหมเนาะ
ก็
หรือว่าซิโนบ่
สวรรค์นี่แหละ
โอ้ผู้ใดพี่น้องไกลได้ยังอีกหลายลักอยู่ได้นี่ เพื่อจะฮอดนี่
โดย
เอาซะยาวๆซะ เรียบร้อย พอ
ออกแล้ว
นี่นั่นนั่นเอื้อนี่นี่เออเออนั่นนั่นตัวใหม่
บ่เอาตัวเก่าใส่
โอ้ตัวเก่า
ตัวใหม่ก็เอาใส่ตัวนั้น
ตัวใหม่ไว้ใช้ชกบ่
โดย ตอกตัวฮะ ไม่เป็นไรได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว เอ๊บ
สีขาวอีกบ่แบบนี้
ลองเบิ่งเนาะ หมอตากับเบื้อยเพิ่นก็สิพอๆปานเดียวกันก่อนมันนี่
สิยากแน่เลยตัวนี้
มัน แม่
มันคาเลย
มันบ่มีอันบ่มีลิ้นหยอดใส่เนาะ
บ่มันคานี่มันมันตอกบ่ได้
โอ้มันตอกยากอย่างเช่นกับปอนเล็กน้อยๆยาวๆเข้าผ่านหูนี่ได้บ่
ได้
<laughs> มาใกล้เด้ออีหล่ะโอ้บ่ได้อีกอ่าเนาะ
น่าคิดเด้อ ใช่แหละได้อยู่ทางมาตัวนี้ของมันแต่ว่าเจ้าสิตอกได้หรือบ่ได้
เบิ่งบ่เอ้ยเอาออกก่อนนี่อ่า
งานสร้างกับสร้างมาเจอกันก็เป็นอันนี้แหละ
เออ อืมเอ้ยบัดเอ้ยมันจะแลดมาใส่มือตัวนี้เด้อ <laughs> โอ้โทษโทษโทษเอาตกเพียงอืมสิ
โอ้
สิลิ้นลายจักหน่อยเนาะเอานั่นก่อนเอ
ยากจังหน่อยเลย
อยากมันแบบว่ามันมันบ่คือแบบของไม้นะ
โดย
ของไม้มันสิมอนนี่มันอยากเกิดสนิมแน่แล้วแหละแล้วก็จำเป็นไปก่อน
แก้แก้ไขไปก่อน
นี่ยังอีกตัวนี้พี่น้องเอ้ยตัวนั้นหาวิธีของเขาได้แล้วอ่าดูว่ามันบ่ได้มีหยังบ่ทางหลุมเบิ่งดูฮะดูโอ้มันก็คือว่าอันนี้อยู่เนาะหาเนี่ยมาเคลียร์ๆเคลียร์ก่อนดูหรือว่ายันมันนี่บ่
บ่บ่เกี่ยวกันนะ
บ่เกี่ยวเนาะ
โดยหรือว่าต่อทางนี้บ่ต่อทางนี้ขยับก่อนบ่
ต่อต่อคืนก่อนบ่
โดย
แฮงเงียงเลยมาทางที่ดีเอาแห้งดันออกมาเลยเลอะเด้อครึ่งเด้ออืมอืม
เบิ่งมันจังอันนี้
อืมเอาบอลมันต้นๆนี่เออนี่ละเออหนึ่งสองสามสี่ห้าอือหือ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 มันบ่แม่นของลิ้นๆเด้อตัวนี้เนาะอืมเฮ็ดแนวใดเจ้าบาดนี้เอ้ย <laughs> ยุ่งตึ้มๆใช่เนาะอืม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 
ได้อยู่บ่
อืม อืมอืมอืมโอ
ป๊าด
้โต
มันแห้งแล้วต้อง
เฮ็ดจังไดบ่ตาเจ้าได้นั่นน่ะ
ฮะ จังว่ายุ่นไทยบึ้มๆเนาะเอ้าลุงเฮิมก็มาพอดี
แบบ
โดย
โดยเอาสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เนาะหาวิธีมันก็ลุงเฮิม
เอาเอายังออกกันนั่นน่ะ
อันน่ะ
เอาก่อนย่างนี่จ้ะ
ก้อนยางนั่นอ้าว ได้บ่
อย่าพาก่อน
เฝ้ากดดันเนาะท่าน
<laughs> โดย
น้องเพิ่นบ่สบายเอื้อยเพิ่นพาอ่าพาน้องเพิ่นไปหาหมอเพิ่นว่า
น้องคนใดคนใด
อันน่ะน้องเพิ่นนั่นเนาะ
ลูกครึ่งเลย
เอาสบายดีน้องลัง อ๋อชบแดงแท้นี่ อืม มึงแน่เนาะหูดังแดงบัดนี่ อ๋อโธ่ เช็ดไปนี่ระวังหมอแทงก้นเด้อฉันบ่ได้บ่เท่าเด้อ เผาเช้าไว้เด้อ โอ้ อืม ยังตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบอต้าก็ชุดกำลังแล้วคือนี่ เอาสิให้เอ้ยเพิ่นพี่อีกเบิ่งก่อน อ่าหรือว่าใช้ตัวเก่าไปก่อนบ่ได้บ่เอ้ยมัน
ได้ก็
มันรวมแห้งแล้วบ่
ตอกให้มันหมุนไปเลยเด้อ
เออ เห็นว่ามูลกับเล็กมันยังหลมอยู่มัน
เนาะ มันบ่ออกเฮ็ดได้ก็บ่ออก
อืม แต่ว่าแบบว่าถ้าเรามีเวลาแบบว่างจัง
แสดง แสดงว่ามันอยากอยู่อยากอยู่นำ
แม่นจังให้ทั้งอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เพราะว่าอันนี้เฮาเฮาเฮาพาวเด้ นี่เนาะเอื้อยเพิ่นคืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ออกเฮ็ดได้ก็บ่ออก
แม่น บ่ต้าก็
ก็ปะไว้ก่อนได้ทางหนึ่งก็ใครเนี่ยแล้ว
แม่นๆอันนี้เฮาพาวสิไปเด้ ชุดกำลังอ่าสิตอกให้แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
โยนใส่ตุ่มตุ่มตุ่มเนาะ อืม เอาซะโอเคเด้อซะเนาะพี่น้องเนาะแต่
ประกอบเลยได้บัดนี้
อ่าให้เอื้อยเพิ่นประกอบก่อนเพราะว่ามื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็พาอ่าสิพาลูกไปอ่าแม่นพาลูกไปหาหมดหาหมอแน่พี่น้องเอ้ย ก็
จักมันสิไปหรือบ่แต่ว่า
ดีใจนำเด้อเอื้อยเด้อเนาะถ้าได้ดินอีหลีก็ได้
มันอยากเขาสักยา
อืมดีใจนำว่าถ้าได้ดินอีหลีก็ได้เจ้า
โดยขอมาขอบใจหลายๆเด้อ
ว่าน่ะแต่ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งซ้ำเนาะ
โดย
อืมเบิ่งในคลิปเอื้อยเพิ่นป้าเอื้อยเพิ่นก็คือสิดีใจแฮงตื้นตันหลายเนาะเอื้อย
โดย โดยดีใจ
อ่า
หมดทุกคน
แม่ โอ้บ่ บ่ถือไผบ่ฮู้ได้ตัวเรื่องตื่นเต้นเนาะโอ้ยดีใจแล้วได้หยังสักอย่างมา
โดย
ความฝันอยู่แล้วเนาะว่าอยากมีดินมีดอนอ่าบ่หลายก็น้อยเนาะเป็นของตัวเอง
แม่นแหละ
บ่ได้ปลูกอาศัยอยู่ได้แล้วบาดนี้ จ้าน้องเพิ่นไปหาหมอเนาะ อ่าโธ่ นี่ก็สิให้อ่าเอื้อยเพิ่นอ่าไปอ่าใส่น้ำเมือกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ โดย อ่ะเอื้อยเอาเนาะไว้อาใส่
โดยขอบขอบใจหลายเด้อให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อ
น้ำมันอ่ะ โดยไว้ใส่น้ำมันรถ โดยเจ้าเจ้าเอาสันฉันกับน้องก็ขอตัวกลับก่อนซะก็คือสิบ่รบกวนหลายหรอกเนาะโดยเจ้า
โดยโดย ก็ขอโทษหลายๆมันก็ค่าแป้งรถนำนะ
เจ้าเจ้าเอา
โดย
โอเค
พูนพูน
เอื้อยเนาะ โดยผู้นบมืออีกนั่นเนาะ
ถูกไว้ลูก
ปา โต อ่ะอ่ะเอื้อยเนาะ
โดย
อืมโดยมุมุชาอยู่อีกละ เนาะมุชาไปฉันเนาะอ่าไปเถอะอ่าให้แม่พ่อแปลงรถพ่อพาไปหาหมอ อ่าชุดทรงเสื้อน้องเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าใช่เบอร์หยังมีแต่ว่าใหญ่ชุดเนาะ
ในสุด
เจ้าเจ้า
ไปร้อยโลว่าซั่นซะว่าซั่น
อืมเช้าไวๆเด้อล่ะเด้อโดยเนาะไปขอตัวกลับก่อนเอาสบายดีละ
ขอบมขอบใจเด้อเด้
น้อยเนาะสบายดี
อสบายด
ีเจ้าเจ้าอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยถ้าคลิปนี้เองทางบอต้าก็คือจะได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านทุกๆคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเขามาเป็นกำลังใจบอต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบอต้าไปแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะทางเวลาเพิ่นกับพาวเร่งมือแปลงรถสิพาลูกไปหาหมดหาหมอพี่น้องเอ้ย เอาว่าก็ขอให้ดีเซาไวๆเนาะก็ดีมุกดีใจนำเอ้ยเพิ่นที่ว่าสิได้ดินใหม่เป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะสิได้ที่เป็นของตัวเองแล้ว หาถ้าคลิปนี้ก็ทางบ่ตาก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องไปบัดนี้